มาดูเรื่อง Huawei หน่อยนะว่าเมื่อวานเนี่ย Huawei เปิดตัว โอ เอส ได้ยิ่งใหญ่มาก โอ เอส หงเหมิงหรือ Harmony โอ เอส เนี่ยเปิดตัวเวอร์ชันที่ ห้า แล้ว ห้าจุดศูนย์ โดยใช้ชื่อว่า Harmony โอ เอส Next นะครับความพิเศษของไอ้ โอ เอส Next เวอร์ชันห้า เนี่ยมันคืออะไรครับ มันคือการ self develop นะ operating system and smart device นะครับ มันคือระบบใหม่ที่แตกแยกออกจาก Android แบบ completely เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับ operating kernel นะครับ programming language มีการฝังตัว เอ ไอ เข้าไปใน framework นะ เพื่อให้ developer สามารถ develop อะไรต่างๆในใน Harmony ได้ค่อนข้างง่ายนะครับ which were developed without using Android open source code นะครับ อันนี้น่าสนใจนะ เวอร์ชัน ห้าจุดศูนย์ ไม่ได้มีส่วน O Android version source code ข้างในแล้วนะฮะ ก็เป็นของหงเหมิงล้วนๆเลย มีการออกมาพูดของคุณริชาร์ดยูนะครับ บอกว่าตอนนี้ตลาดเนี่ยแข่งขันสูงนะครับ A comprehensive ecosystem is necessary for a true operating system นะครับ ก็บอกว่ามัน ecosystem เนี่ยแหละคือสิ่งสำคัญที่จะทำให้ operating system หรือ โอ เอส ของเขาเกิดนะครับ ล่าสุดครับ แกก็มาอัปเดตให้ฟังนะ บอกว่าไอ้ Harmony โอ เอส เนี่ยหลังจากที่ Huawei โดน Google แบนไปแล้วก็สร้าง Harmony โอ เอส ของตัวเองขึ้นมาเนี่ย ตอนนี้มีผู้ใช้งาน Harmony โอ เอส ส่วนใหญ่อยู่ในจีนนะ กว่า หกจุดเจ็ดห้า ล้านคนแล้ว หกจุดเจ็ดห้า ล้านคนแล้ว ตอนนี้ถ้าพูดถึงแอปเนี่ยมีประมาณ เอ่อ หนึ่งหมื่นห้าพัน แอป native app นะครับ แล้วยังมี services services ready available เพิ่มเยอะขึ้นมาก ตอนนี้ค่อนข้างแข็งแกร่ง แล้วก็มีการเน้นย้ำต่อ developer ทั้งหลายนะ บอกว่าเนี่ย Huawei ไม่สามารถทำเพียงลำพังได้นะ Huawei cannot make Harmony โอ เอส on its own นะครับ ไม่สามารถทำเพียงลำพังได้นะครับ with the joint efforts of our partner นะครับ เมื่อร่วมกับ partner เนี่ยเราจึงสามารถทำแอปต่างๆได้ app base นะฮะ อัปเดต rapidly นะฮะ once a day แทบจะ หนึ่งแอปต่อวันเลยนะ โหดมากนะ Huawei เนี่ย เอาแบบพูดภาษาบ้านๆเลยนะ คือจะเอา Android ให้ตายให้ได้เลยนะฮะ คือแบบถ้าในใจคงแค้นพอสมควรนะ ตอนนั้นที่ที่โดนเตะออกมาจาก Android จริงๆ Huawei เนี่ยขึ้นมา challenge Google เอ่อ Apple แล้วนะ ขึ้นมาเป็นอันดับสองแล้วนะ แต่ว่าวันนั้นเนี่ยโดนเตะเตะสกัดขาไปเรียกว่าหายไปพักหนึ่ง วันนี้แกกลับมาแล้วนะ มาทวงความยิ่งใหญ่แกสร้าง โอ เอส เองนะฮะ แล้วแกก็มองว่าตลาดเนี่ยไม่ใช่อยู่แค่ในจีนนะครับ ล่าสุดเนี่ยมีการพูดถึงการ launch ไปใน global ด้วยนะฮะ แล้วก็ต้องการให้แอปใน global ต่างๆเนี่ยหันมาใช้ Harmony โอ เอส ให้มากขึ้น ณ ปัจจุบันนะครับ Huawei เองมี Software Engineer เนี่ยที่คอยโปรแกรมในตัวหงเหมิงเนี่ย สองหมื่น คนนะนะ บริษัทบ้าอะไรเฉพาะแค่ part ที่เป็น Engineer นะครับ ซัดไป สองหมื่น คนแล้วนะ คือเอาให้ได้อะกะเอาให้ได้นะ แล้วต้องเอาให้เร็วด้วยนะครับ งั้น Harmony โอ เอส Project คือสิ่งที่ Huawei รวมถึงรัฐบาลจีนก็สนับสนุนเต็มที่นะ เดินหน้าเต็มที่ จะขึ้นแท่นนะเป็นไม่รู้ผมไม่รู้นะอันดับสองอันดับสามเนี่ยของโลกให้ได้นะสำหรับ operating system เขาบอกว่าถ้าทำสำเร็จนะฮะทำให้ตลาดเมืองนอกเนี่ยตลาด global ทำสำเร็จเนี่ยอย่างน้อย Harmony โอ เอส ขึ้นเป็นอันดับสองแน่นอน ไม่ใช่ปล่อยให้ Android กับ iOS แข่งกันเอง We call for more partner ตอนนี้เราทำ partner กันเยอะนะฮะแล้วก็ user to support ตอนนี้เราพยายามเรียก partner อะไรต่างๆมา support แล้วก็เพื่อที่จะสร้างแอปอยู่บน Harmony โอ เอส นะ build a share a new world นะนี่คือสิ่งที่เขาให้การมา ตัว Huawei เอง has received more than million suggestions feedback นะมีการ suggest อะไรต่างๆขึ้นมาเยอะซึ่ง Huawei ก็พยายามปรับตามมันอยู่นะครับ ถ้าเราดูตอนนี้นะฮะตลาดเมืองนอกนี่คือสิ่งที่ Huawei จะต้องทำแล้วนะ ตอนนี้ตลาดจีนไม่มีปัญหานะครับ ตลาดเมืองนอกเนี่ยมันยังมีปัญหาอยู่ตลาดบ้านเราด้วยนะครับ ถ้าคุณจะซื้อ Huawei ตอนนี้ต้องยอมรับก่อนสิ่งที่มันหายไปก็คือ Google App ทั้งหมดมันจะยังไม่มีนะครับ Google Map มันไม่มีนะ ก็ยิ่ง Huawei ก็คงต้องทำ map ขึ้นมาใหม่ที่มันใช้งานได้นะ ตอนนี้ก็อาจจะมีแอป ผมเห็นแอปจีนก็เริ่มมาใช้งานในในไทยได้แล้วใช่ไหมเต่าหางอ่ะตัวอะไรอ่ะเต่าเกาเต๋อใช่ไหมเกาเต๋อกับไป่ตู้นะแต่ผมว่าเกาเต๋อน่าจะฉลาดกว่านะเกาเต๋อเนี่ยก็ใช้งานในประเทศไทยได้แล้วนะหลังจากที่ก่อนหน้านี้ถ้าใครเคยเข้าเกาเต๋อเนี่ยจะเห็นเลยว่าพอออกนอกจีนเนี่ยถนนถนนมันหายหมดเลยนะมองไม่เห็นถนนนะครับแต่ว่าเราจะเห็นตอนอยู่ในจีนตอนนี้ก็คือเห็นหมดแล้วนะฮะแต่ว่ามันอาจจะเออเออหน่อยนะฮะก็ Harmony หรือทาง Huawei เนี่ยหมายมั่นปั้นมือว่าจะทำให้ครบนะเรียกว่าถ้าย้ายจาก Android มาที่ Harmony โอ เอส เนี่ยแทบไม่รู้สึกอะไรนะทุกแอปที่คุณควรจะมีมันจะมีหมดแอปธนาคารแอปแชท ไลน์เนี่ยคงต้องมีนะครับไปเรียกไปคุยทีละคนเลยนะครับล่าสุดครับถ้าเทียบตลาดเมืองนอกนะ global เนี่ยถือว่าเล็กมากนะปีที่แล้วเนี่ยทั้งปีคือ เก้าเปอร์เซ็นต์ เออ เก้าเปอร์เซ็นต์ แต่ปีนี้ฮะปีนี้เนี่ยแค่ quarter แรก quarter เดียวเนี่ยซัดไป สี่เปอร์เซ็นต์ นะก็ทาง Huawei แกก็มองว่าถือว่าเป็นความสำเร็จนะฮะเพราะว่ายังไม่ถึงครึ่งปีนะ quarter แรก quarter เดียวเนี่ยก็ซัดไปจะครึ่งหนึ่งของปีที่แล้วแล้วนะนี่คือสิ่งที่ทาง Huawei ค่อนข้างภาคภูมิใจแล้วก็บอกว่าจะเอาให้ได้แน่นอนนะครับ Only when many apps migrate from Android นะครับบอกว่าเมื่อมันจะเกิดก็ต่อเมื่อมันมีหลายๆคนเนี่ยย้ายแอปตัวเองมาจาก Android นะมาอยู่ที่ Harmony โอ เอส นะฮะ Will Harmony become the world third largest email นะฮะก็บอกว่าเรา Harmony โอ เอส จะกลายเป็น third largest นะฮะก็คืออันดับสามนะของโลกนะสำหรับในเทอมของ โอ เอส นะ เพื่อนๆคิดยังไงครับสำหรับ Huawei นะฮะคิดถึง Huawei เหมือนหลายคนก็ใช้ Huawei นะสมัยก่อนใช่ไหมตอนยิ่งใช้ Google ได้ถ้ามันกลับมานะแต่ว่าใช้ Google ไม่ได้แต่ว่าก็พอจะทัดเทียมกันได้เนี่ยจะใช้ไหมนะฮะนี่ครับสิ่งที่มันเกิดขึ้น Huawei ใช้วิธีนี้ครับแกเข้าไปคุยทีละคนเลยนะครับล่าสุดเนี่ยคุย Grab กับคุย Emirates ก่อนเลยนะครับว่า Grab กับ Emirates ต้องมาพัฒนาแอปร่วมกันบน Harmony โอ เอส นะครับเพื่ออะไรครับเพื่อกินตลาดตรงหนานย่าหรือตลาด Southeast Asia รวมถึงบ้านเราด้วยนี่แหละนะครับต่อไปนี้ Grab ก็จะไปอยู่ใน Huawei แล้วนะครับเพราะแกเน้นคุยเรียงตัวเลยตรงไหนแอปดังๆที่คนใช้เยอะเนี่ยแกดึงเข้าไปใน เอ่อ ecosystem ของแกหมดนะฮะ อันนี้คือล่าสุดสำหรับ Harmony โอ เอส อืม